สวัสดีครับ ผมตู่นะครับผมซับรุ่งเรืองยานยนต์สาขาสุขสวัสดิ์ครับผม คลิปนี้มาเจอกันอีกคลิปแล้ว คลิปนี้พิเศษหน่อยครับผมแฟนเพจเรียกร้องมาอยากรู้ว่างาน TE37 ขอบ15 ตัวใหม่ที่ เรามีขายอยู่เนี้ย งาน parody เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงอยากเห็นจังเลย บางคนไม่สะดวกครับผมที่จะมาเห็นตัวจริง เราก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาครับผม มาดูใกล้ๆนะครับว่า ล้อตัวนี้ลักษณะพิเศษยังไง สังเกตที่ล้อนะครับผม สีค่อนข้างจะเป็นสีทองฟอสนะครับ ขอบชา ตัวก้านเรียวสวยครับผม ลักษณะพิเศษครับผม ตรงขอบ ล้อทุกจุดนะครับผมจะมีการปั๊มทุกจุดเลย สเปคนะครับผมขอบ 15 นะครับ กว้าง 7 ครับผม ออฟเซ็ต 35 ครับ PCD 4 รูร้อย เห็นไหมครับ สีค่อนข้างสวยมาก ลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งครับผมของล้อตัวนี้นะครับ ด้านข้างครับด้านในครับท้องล้อด้านใน <coughs> เห็นไหมครับ ตัวล็อกยางค่อนข้างนูนกว่าล้อทั่วไปมากครับผม ทั้งสองข้างเลยทั้งหน้าทั้งหลังเลย สามารถล็อกยางครับ เวลาลมอ่อนๆได้ ขอบล้อค่อนข้างหนานะครับ ลักษณะพิเศษ เวลาขึ้นล้อขึ้นยางที่มีริมกาดลึก ก็จะดูสวยเป็นแก้มตรงเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับผม TE37 ครับ TE37 พาโลดีครับผม